สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบตัวเราเตอร์ AIS ห้าG นะครับ วันนี้เราก็จะมาลองใส่กับเจ้าซิม GOMO จากทาง AIS เหมือนกันนะครับ ก็ซิมตัวนี้นะครับเป็นซิมราคาประหยัดนะครับ ซึ่งสามารถเขาบอกว่าสามารถใช้ร่วมกับคลื่น ห้าG ได้นะครับ ก็เลยจะมาทดสอบดูว่าความเร็วหรือ speed เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ดูคลื่นสัญญาณนะครับคลื่นเต็มนะครับ แล้วก็เป็น ห้าG เอ็น เอส เอ นะครับ Non Standalone นะครับคลื่นที่จับก็จะเป็นคลื่นหนึ่งกับคลื่นสี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็มาลองทดสอบ speed test ดูนะครับก็จะได้ประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือประมาณสองร้อยกว่านะครับตอนนี้ครับค่าอัปโหลดก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ สามสิบ สี่สิบ แถวนี้นะครับ ห้าสิบ นะครับค่าปิงก็ถือว่าน้อยนะครับ ได้ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อะไรแถวๆนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่มากนะครับ แล้วทีนี้นะครับเอ่อของ AIS เนี่ย ก็คือเขาจะมีเขาสามารถใช้บนแบบ standalone ได้นะครับ ผมก็เลยจะมาลองดูว่ามันจะใช้แบบ ห้าG standalone ได้ไหมนะครับ อันนี้ก็มาครับคลื่นไม่ขึ้นครับ ไม่มีคลื่นนะครับผมก็คือดูทรงแล้วไม่สามารถจะใช้ได้นะครับ อันนี้ผมพยายามจะทดสอบดูว่าจะมีคลื่นไหมนะครับ อ่าไม่มีนะครับ ก็ลองรีบูตดูสักทีหนึ่งนะครับอ่าครับหลังจากทดลองรีบูตมานะครับ ก็สัญญาณก็ไม่ขึ้นอยู่ดีนะครับ ผมก็เลยกลับมาใช้ที่ non standalone เหมือนเดิมนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ ครับ ก็ดูว่าจะขึ้นหรือเปล่า อ่ามาแล้วนะครับ สัญญาณ ห้าG non standalone นะครับ สรุปก็ไม่สามารถใช้แบบ standalone ได้นะครับ